คือเครื่องทุบมันเหรอ
อะไรนะคะ
เครื่องทุบมันเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนั้น งานจัดถึงวันที่ สิบ กันยานะคะ ที่ห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น จี ค่ะ ฮิปไทยฮักไทยนะคะ งานอาหารค่ะ แก้มใสเป่าจิต โอ้ห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้า รีโนเวทพื้นที่หมดเลย จะจำได้ไหมเนาะ เขาบอกว่าอยู่ชั้นล่างนะคะ เดี๋ยวทางซ้ายมือก็เป็นแผนกเครื่องสำเอ่อเขาเรียกว่า department นะคะของทางห้าง เดี๋ยวลงบันไดเลื่อนไปนะคะ ไปดู ไปดูแป๊บหนึ่ง ด้านล่างมี มีรู้สึกจะเป็นชั้น จี นะคะ เดี๋ยวเราลงบันไดเลื่อนแล้วเราก็เดินไปดูนะคะ ว่าอยู่ตรงโซนไหนนะคะ รีโนเวทพื้นที่หมดเลยตอนนี้ ปรับปรุงโฉมใหม่ ซูชิโร่ ไปเลยเดี๋ยวเราเดินไปดูนะคะ อยู่ตรงไหน ด้านนี้เป็นท็อปฟู้ดฮอลล์นะคะ น่าจะเป็นโซนด้านหลัง เดี๋ยวเดินไปด้านหน้า เขาจัดรายการกันตรงไหน เจอแล้วนะคะ ฮิปไทยฮักไทยค่ะ อยู่ชั้น จี นะคะ ชั้น จี ห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ เดินมาเลย จัดรายการอยู่ใกล้กับร้านซูกิชินะคะซูกิชิ แล้วก็ยูเส้นอยู่นานนะคะ มาเลยค่ะ มาเดินชมดู ขนมเบื้องหวานพึ่งน้อย มีขวบป้าวิไล เกี๊ยวหมูเด้ง มีขนมปัง มีลูกชิ้น มีไส้กรอกด้วย เจออีกแล้วสามพี่น้องไปไหนก็เจอ เจออีกแล้วไปไหนก็เจอ <laughs> พี่ก็ตะเวนถ่ายรูปไปไปทั่วเลย <laughs> ขอถ่ายหน่อยนะ ขนมปัง ปัลลี่ ปัลลี่ เบเกอรี่ ย่านบางรัก เจ้าดัง คุณปิ๊ก กะหรี่ปั๊บ ตอนนั้นเราไปกินร้านคุณปุ๊กเนาะ กะละแมไข่เค็มปั้นสิทธิ์คุณยาย เป็นสมุนไพรเฮลตี้ ฮิปไทยฮักไทย เสื้อผ้ามือสอง เสื้อมือสองก็สวยๆเนาะ ล็อกสิบสาม เดินมาเรื่อยๆ จะจัดรายการของพีน่าเฮาส์ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเยอะมาก ด้านนู้นคือโซน Power Buy ฉันจะกินชาเย็นทุกวัน ชาเย็น lover เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว จะกินอะไร นี่เป็นร้านหมูทุบ ขายยังไงคะหนู
หมูทุบจ้า
ขายยังไงคะ
ถุงละสองร้อยจ้ะ
น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
สองขีดจ้ะ
อันนี้คือเครื่องทุบมันเหรอ
อะไรนะคะ
เครื่องทุบมันเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนั้น เอาให้พี่ถุงหนึ่งดิ เอาแบบนี้เลย จัดรายการถึงวันไหนฮะ
อะไรนะคะ
จัดรายการถึงวันไหน
วันที่สิบจ้ะ
ถึงวันที่สิบกันยา
จ้ะ
อ๋อมีโปรโมชั่นด้วย
ชิมก่อน ไปเลยเดี๋ยวชิมชอบอร่อยก็กิน ใช่ครับสองถุงร้อยปลาสองแล้วก็กุ้งหนึ่ง
สามถุงร้อยใช่ไหม
สองครับ
โอ้ถุงละห้าสิบ
อันนี้เอาอะไรให้พี่กินเนี่ย
กุ้งครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าถ้าสามสามห่อร้อยอะมันจะเป็นอีกไซส์หนึ่งถ้าไซส์นี้มันไม่ได้
ก็คือไม่มีขายไอ้สามถุง
อืม
แก้มใสเป่าจิต งานจัดถึงวันที่ สิบ กันยานะคะ ที่ห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น จี ค่ะ ฮิปไทยฮักไทยนะคะ งานอาหารค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ให้ช่อง Maai Story ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ